ถูกสามตัวตรงสองงวดติด ถูกสามตัวตรงสองงวดติด
เออ
แล้วก็ถูกสองตัวตลอด
ครับ
สองตัวบนล่างถูกตลอด
สามตัวสองงวดติด
อืม
ใช่สามตัว
แต่สองตัวถูกมาตลอด
ใช่
เจ็ดเดือนมาอยู่นี่ถูกตลอด
ถูกตลอด
ไม่มีผิด
ไม่มีผิด ไม่มีผิด แต่ว่าไม่ได้อยู่นี่ทั้งเจ็ดเดือนเนาะ
อืม
ไปไปมามาอยู่
อ๋อไปไป
อ๋อไป
ภูเก็ตอะ
มามา
ไปมา
แต่ว่าจะโทรติดต่อโทรถามเขาตลอดไง
ครับ
อ๋อ
ที่นี่เป็นจะบอกเขาตลอดว่าวันนี้พรุ่งนี้วันพระนะให้ซื้อของมาไหว้นะอะไรนะอย่างเงี้ย
อืมโทรโทรจะ
อืม
งวดงวดที่ถูกสามตัวน่ะ
โทรหาลุงอ้วบอยู่ตลอด
คืองวดที่ซื้อไอ้เนี่ยมาไหว้เนี่ย
ก็คือก็คืออยู่ภูเก็ตแม่นบ่ครับ
ใช่อยู่ภูเก็ต
เอ่อไปไปกับกับญาติอ่าอยู่ทางภูเก็ตเบิด
ใช่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึงเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบนึงครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าดวง
สวัสดีค่ะ
มื้อ
ครับ
มื้อนี้ได้มาพ้อแล้ว
มาพอแล้ว
เพราะว่ามื้อนั้นลุงอ้วบบอกว่า ให้ถามป้าดวงนำเพราะว่าป้าดวงนี่เป็นคนซื้อถือบ่อย
ครับ
แต่ว่าผู้ผู้เห็นตัวเลขดูที่สุดคือลุงอวบ
รวม
แต่ว่าแถวนี้เห็นบอกว่าป้าดวงเป็นผู้เห็นแล้ว
ผู้เห็นแล้ว เห็นก่อน
เออ ก็เลยต้องมาตาม
ครับ
อ่า เป็นผู้เห็นตัวเลขแล้ว
ครับผมอ่ะป้าดวงครับผมเล่าประวัติอยู่ตรงนี้เป็นไงครับ ว่าถือมาตลอดครับ
อืมแม่นจ้ะก็เป็นคนจากที่อื่นเนาะ
ครับ
อืม
มาอยากจะมาเฮ็ดเกษตร อยากมาสร้างอาชีพ
อืม
มาอยู่กับแฟน
แม่นแบบนี้
อ่าอยู่กับลุงอวบนี่เนาะ
ก็มาก็ ทุกทุกหมองทุกที่มันก็มีเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นคนที่ว่า เอาบอกเว้าเว้าตรงๆเนาะเป็นคนบ่ยกมือไหว้สิ่งของปูนปั้น แต่
ยังไง
อืม
ว่าให้จุดธูปให้อิหยังได้ แต่สิบ่ยกมือไหว้
ครับ ครับ
อืม
แม่นบัดนี้คันคันว่าสิได้สิเห็นตัวเลขนี่คือบ่บ่เห็นตอนท้ายสิเห็นต้นๆจังซี่ล่ะบัดหวยออกมือหนึ่งสองมือมือจังซี่
อืม
เห็นไหมบอกครับ
สิเห็นเลย
อืม
คันคันไปเอาโตท้ายที่ว่าเห็นหรือว่าอีหยังเนี่ยสิบ่แม่น
อืม
แล้วโดยเฉพาะวันโกนหรือวันพระเนี่ย
ครับ
แม่นสุด
แม่นสุดเลย
แม่น
อ่ะ
ก็คือถ้าถ้าเห็นตัวเลขนี่ จะเห็นหลังจากหวยออกไม่ไหม
แม่น
เห็นตรงหมดเลย
ถ้าไปเห็นตอนใกล้ๆหวยจะออกนี่จะบ่แม่น
เห็น บ่แม่นบ่แม่น
อืม อันนี้
บ่บ่ผิดแต้มหนึ่งก็นั่นล่ะ
ครับ
อันนี้หวยเพิ่งจะออกไปได้จักมือนี่สอง
ไปสองมือ
สองมื้อ
สองมือ
เห็นเห็นเมื่อ
สามมือ
เห็นแล้ว
วาน ก็เห็นเมื่อวานก็ มันเป็นวันพระแม่นบ่
ครับ
อืม
ก็เอาธูปไปปัก
อืม
ก็บอกเขาว่า คือมาเฮ็ดทำมาหากิน
ครับ
ก็อยากให้ปกปักรักษา
อืม
เขาก็มามาเข้าฝันน่ะ
ครับ
อืม
นั่นแหละ
นี่เพิ่นมาเข้าฝันแล้วบ่ครับ
โอ้อันอันนี้เพิ่นมาเข้าฝันบ่แม่นเห็นเนาะ
แม่นเพิ่นมาเข้าฝัน
บ่ได้บ่ได้เห็นตาม
อืม
ก็เมื่อเขามาเข้าฝันแล้ว แล้วก็เมื่อวานตอนแลงบ่หรือมื้อเช้านี่เนาะ อันเก็บบักม่วง
ครับ
บักม่วงมันอันมันมันสิสุกเนาะเอาตะกร้อมาสอย
ครับ
มันก็ขึ้นเลยกับลูกบักม่วงตรงๆเลย
อืม
บอกม่วงมันน่ะ
แต่แต่มันก็ตรงกับที่ฝันเมื่อคืนนี่
ตรงกับที่ฝัน
แมนฝันเมื่อคืนนี่
เห็นในลูกมะม่วง
ใช่
ตรงกับความฝันเมื่อคืนนี่
ใช่
ตอนนี้ยังยังอยู่บ่หมกม่วง
เก็บไว้ในถุงไม่รู้อยู่ตรงไหน
โอเค
<laughs>
ไปค้นหาเจ้า
บ่บ่แม่นกินแล้วบ่
ไปอ้วกเจ้าไปค้นหา
อ๋อ
แต่ว่ามันอยู่ไสดู
ครับ
เด้อ
มันแล้วมันชัดมากเลยแหละ
เออมันหน่วยใดหมด
ชัดแล้วบ่ครับ
อืม
ใช่ แต่ว่าเมื่อคืนน่ะฝันได้สามตัวเลยนะ
อ่ะนี่แหละครับภูมิเจ้าที่เพิ่นเนาะ
แต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า
ครับ
บางทีดวงเนาะ
งวดที่แล้วงวดที่แล้วว่าถือทั้งบนทั้งล่างนี่
ครับผม
ใช่ งวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ถือเห็นอยู่ไสครับ
ถูก เห็นก็จุดธูปขอเป็นคนจุดธูป
อืม
อืม
มาที่นี่วันที่สอง
ครับ
ครับ
วันที่สองเมษาเนาะวันที่สองเมษามาถึงเนี่ย
อืม
พอพอวันที่สามมันเป็นวันพระใช่ไหม
ครับ
ก็เอาธูปไปจุด นั่นแหละ ตรงต้นไหนนั่นแหละ เอาธูปไปจุดแล้วก็พอพอพอตอนเย็นมา ก็ไปดูขี้ธูป
ครับ
มันจะเป็นศูนย์สอง
อืม
สองศูนย์อยู่จนมาถึงวันที่หนึ่ง
ครับ
มันมาขึ้นเลขหก
ครับ
ก็ไปซื้อสองศูนย์หก
สองศูนย์หก
แต่ใช่แต่เป็นคนแล้วแล้วตัดสองตัวก็คือศูนย์หกเลยนะเป็นคนเล่นไม่เยอะ
อืม
อืม
ครับ
ตัวละสิบยี่สิบบาท
ครับ ถูก ถูกมากี่งวดครับนี่
โอ้ถูก
ตั้งแต่มาอยู่
ตั้งแต่มาอยู่นี่เจ็ดเดือนถูกทุกงวด
<laughs> เจ็ดเดือนถูกทุกงวด
ถูกสามตัวตรงสองงวดติด
อ้าว
แล้วก็ถูกสองตัวตลอด
ครับ
สองตัวบนล่างถูกตลอด
สามตัวสสองงวดติด
อืม
ใช่สามตัว
แต่สองตัวถูกมาตลอด
ใช่
เจ็ดเดือนมาอยู่นี่ถูกตลอด
ถูกตลอด
ไม่มีผิด
ไม่มีผิด แต่ว่าไม่ได้อยู่นี่ทั้งเจ็ดเดือนเนาะ
อืม
ไปไปมามาอยู่
อ๋อไปไป
อ๋อ
ภูเก็ต
มามา
ไปมา
แต่ว่าจะโทรติดต่อโทรถามเขาตลอดไง
ครับ
อ๋อ
ที่นี่เป็นจะบอกเขาตลอดว่าวันนี้พรุ่งนี้วันพระนะให้ซื้อของมาไหว้นะอะไรนะอย่างเงี้ย
อืมโทรโทรจะโทรหาลุงอ้วบอยู่ตลอด
งวดงวดที่ถูกสามตัวน่ะ คืองวดที่ซื้อไอ้เนี่ยมาไหว้เนี่ย
ก็คือก็คืออยู่ภูเก็ตแม่นบ่ครับ
ใช่อยู่ภูเก็ต
เอ่อไปไปกับกับญาติอ่าอยู่ทางภูเก็ตเบิด
ใช่
เพิ่นที่เพิ่นบ่กล้าเปิดหน้าเนี่ยเพิ่นบอกว่าเพิ่น <laughs> เป็นอิสลามเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นอิสลามนะ
ญาติพี่น้องอิสลามมัน
เออญาติพี่น้องเพิ่นเป็นอิสลาม แต่ว่าตัวเพิ่นเองเป็นบ่บุนี่คือเป็นบ่เป็นอิสลามบ่
มันไม่ดีไง ไม่ออก
อืมบ่บ่ได้เป็นอิสลามแต่ว่าญาติพี่น้องเพิ่นเป็นอิสลามเนาะอ่าทางนั่นเพิ่นจะบ่มักเสี่ยงโชคคือทางเฮาอ่ะแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเป็นผู้โชคดีมาตลอดตั้งแต่มาอยู่นี่เจ็ดเดือนบ่ได้อยู่ตลอดก็ไปไปกลับๆแต่ว่าถูกหวยกับหม้องนี้นี่ตลอด
ใช่ ตั้งตั้งแต่ครั้งแรกเข้ามานี่เลยนะ
อืม
ตลอดเลย
นี่ลูกนี้มั้ง
ถูกตลอดเลยบ่ครับ
สาม
ใช่
ที่ได้ขึ้นไล่
บ่
เอา
ๆเห็นว่า
แต่อยากเบิ่งบักม่วงเพิ่นว่า
เห็นเบิ่งอยู่
อ่ะ
นี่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 โอ้
เห็นชัดเจนเนาะ
แต่ แต่ว่าเฮาสิเบิ่งเป็นเลขใดล่ะบาดนี้
เดี๋ยวให้
แล้วแล้ว
เอาเอาเดี๋ยวให้
เดี๋ยวให้
แล้วแล้ว
ลุงอวบ
ป้าเรา
แต่แล้วแต่ดวง
ลุงอวบถือถือให้เบิ่งเอาเพน
ให้ป้าเราเอาให้ฟัง
แผ่นอ่องมานี่ให้เราเว้าให้ฟังเรื่องราวใหม่ก่อน
นี่ครับ ให้เราเอาให้ฟัง ว่าเห็นตัวใด
ที่ว่าฝันเอาเว้าเว้า
นี่ให้เพิ่นเว้าเพิ่นเป็นคนซอยบุกม่วง
อ่าเว้าความฝันแล้วเพิ่นก็เห็นอยู่ในบักม่วงหน่วยนี้
นี่หน่วยนี้ละ
เนี่ย
ชัดเดมาบ้างครับผม
นั่นน่ะมันชัดชัดเลยครับเดี๋ยวเลี้ยวไกลๆก็เห็นอยู่
อ่า
ชัดไหม
โอ้ผมเห็น
ผมเห็นแล้วล่ะว่าเลขหยังแต่ว่า เอฟซี
แต่ว่าผม
จะเห็นคือกันบ่
มันมันก็อยู่ที่
ผมเห็นนะเด้อแต่ผมเขียนไว้ก่อน
มันมันอยู่
อ่า
ว่าจะตรงกับป้าป้าดวงไหม
ที่ดวงใครดวงมันนะคะเนี่ย
ตัวเดียวกันตัว
มันมันอยู่ที่ดวงใคร
อ่า
เดียวกัน
ดวงมัน
อันละตัวนั่นละที่เขียนไว้อ่ะ
ครับ จะเห็น นี่ครับพี่น้องผมเห็นแล้ว แต่ว่า
นี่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 
ป้าดวงจะเห็น ตรงกับป้าดวงไหม
เดี๋ยวสุดท้ายจะเอามาแพนใกล้ๆกล้องให้เบิ่งพี่น้อง
เนี่ยแต่แต่จริง
แต่ว่าถาม
ๆ มองเป็นสามตัวเลยนะ แต่ยัง
อืม
อืม
ไม่บอกนะสามตัวแต่เนี่ยเนี่ยมันสามตัวเลยนะ
อืมเห็นเป็นสามตัวเลย
ดูดูดิว่าสามตัวจะตรงกันไหม แล้วมันตรงกับเลขฝันเมื่อคืนนี้ด้วย
อืม
ช่วยช่วยเล่าความฝันให้หน่อยครับ ความฝันยังไงครับ
อ๋อ ฝันฝันอืมมันกับเรายาก
เออ
เอาเอาเป็นว่าฝันฝันแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ขอเล่าความฝันนะ
<laughs> บางเทีฝันแล้วก็ลืมเนาะลืมความฝันแต่ว่า
เออ ลืมความฝันหรือว่า
เอา
แต่ว่าจำ
ความฝันเล่าไม่ได้
จำตัวเลขได้
ใช่ใช่ความฝันเล่าไม่ได้ แต่
เพิ่นบอกสีคำคำนี่ฝันยังไงเนาะนี่เนาะ
เอาเป็นว่าฝันกับกับ มันมันมันตรงกันอะถึงถึงมั่นใจเลยว่างวดเนี้ย
อืม
มั่นใจ
มั่นใจนะแต่แต่เป็นคนไม่เล่น
งวดนี้มั่นใจนะครับ
มั่นใจขนาดไหนก็ยี่สิบ
มั่นใจขนาดไหนก็ยี่สิบ
คือเล่นบ่หลาย
เน้นไม่เยอะ
แมน
แต่ว่าถือทุกงวด
ใช่
เล่นบ่หลายก็ทางว่าแต่มันถือ
เอา งวดนี้ถ้าเป็นบุญมีวาสนา
เอ่อร่วม
อาจจะได้ตั้งศาลให้กับพระภูมิเจ้าที่ปู่ดำอยู่ตรงนี้เนาะ
แมน แมน แมน
ตอนนี้ยังไม่มีศาลให้เพิ่นบ่ครับ
บอจ้ะ
เพิ่นศาลอยู่โพ้นผู้อยู่โพ้นข้างล่าง
โอ้ศาลเก่าอยู่ทางพุ่น
อยู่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 หน้าอุ้มสมหงแต่เพิ่นไปบ่ทันได้ตั้งศาลให้เพิ่นจักเที่ยแต่มา
อืม
อืม
นี่เจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
อืม
เออเฒ่าแม่บอกว่าศาลเพิ่นอยู่หั่นเพราะว่าศาลมัน
เอาถ้า
อืม
อืมปู่ดำ
ถ้าเพิ่นให้โชคเรื่อยๆเนาะก็จะได้ตั้งศาลให้เพิ่
ครับ
แต่อยู่นี่คันแม่นกลางคืนน่ะอยู่คนเดียวนี่โอ้หมานี่หอนซ้ายหอนขวาหอนตลอดเวลาเด้ยืน
น <laughs> โลกเลขโลกเลขคือกันติ
อีหลีเด้
อืม
แต่แต่เพิ่นหั้งบ่มาเฮ็ดให้เห็น แต่หมานี่ห้วย
อืมแสดงว่าภูมิเจ้าที่เพิ่น
มันหมานี่มาอยู่นี่สามตัวนี่ห้วยหอนลัดกันทั้งพุ่นทั้งพี่
มันก็อยู่มันก็อยู่ตีนปลาพอดีเนาะไอ้เนาะ
อ่ะ
อ่า
กับปลามันสนิทกับปลาเนาะมันเป็นปลา
ฮะ แต่หมานี่ห้วย
สรุปพี่น้องที่ถ่าตัวเลขโดนว่า
สุดยอด
แต่
ความฝันนี่คือเราเว้าบ่ได้แต่ว่า
บ่บ่ได้จ้ะ
ความ
ตัวเลข
แต่ว่า
ฝันคือบอกว่าได้ครับ
ได้แล้ว บัดนี้มันมาตรงกันกับบักม่วงถ้าเบิ่ง
อืม
แอดมินนี่เห็นแล้วล่ะในบักม่วงเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแอดมินเห็น
อืม
อืมคันเบิ่งดีๆเห็นเป็นสามตัวเลยนะ
บ่ฮู้ว่าจะตรงกับเพิ่น เห็นบ่กับความฝันเพิ่นบ่เอาบัดนี้ให้ป้าดวงเว้าให้ฟัง
ขอขอขออนุญาตให้กล้องมันเบิ่งจักหน้อยนะครับ
อ่าเอาเอากล้องทางบุญเบิ่งก่อน
เอากล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอากล้องเอา
เอาแผ่นมาเบิ่งใกล้ๆ
อึ๊บนี่ครับ อ่าพี่น้อง
สิตรงกับเพิ่นสิตรงกับเพิ่นเห็นบ่แต่แต่แต่เห็นในบักม่วงนี่ไปตรงกับความฝันพร้อมนี่แหละ
เห็นตัวไหนเด้อพี่น้องเด้อ ครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสามตัว
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นสามตัวสองสองตัวหลังนี่น่าจะเห็นคือกันเบิด
แมน
แต่ว่าตัวแรกนี่เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งเอาเอง
แมนเอา
เพิ่นจะบ่บอกสามตัวเพิ่นจะบอกแค่สองตัวเนาะเอาเว้าไปพร้อมบัดนี้
อ๋อเพิ่นเห็นสามตัว
ฝันฝันเห็นตัวใด
เอาบ่เจ้า
อย่าเอาตัวเนาะ
ฮะ
เอามาให้ซูมเบิ่งกล้องทางนี้แน่บัดนี้บักม่วงมัน
บอกม่วงเพิ่นบอก
ถ้าอยู่ไกลบ่เห็นล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งใกล้
มันบ่โฟกัสเนาะ
ๆมันบ่โฟกัสอะมันสิบ่ชัดแต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งอยู่ไกลนี่มันสิได้
เออ เห็นเลยบ่
เห็นเห็นเห็น
เลยเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยบ่
ชัดเจนเลย
แต่ว่าบ่เห็นสามตัวนะเห็นแค่สองตัวอยู่ตอนนี้แม่น
เจ้าเห็นสองติ เพิ่นว่าสามตัวเขาว่ามันอยู่ไกลกันไหม
ยังวะ
มันอยู่ห่างกันอยู่สูงๆพุ่น แต่ว่าเห็นคือกันบ่
นี่ช่วงนี้
พุ่นถึง
แต่ว่าอยู่ใต้นี่มันชัดเลยล่ะนี่
อันทางใต้ชาติ ข่อยว่าอันนึงอยู่ถึง
เอา
เอา
ผมก็ได้
มาเอามาทางนี้เบิ่งมานี่
เออกัน
เอา
เอาเปลี่ยนกล้อง
เห็นกล้องสิเอา
กล้องทางนี้บ่ได้ได้ไหมพี่น้องสิได้รอดูมะม่วงตั้งนานแล้วไม่ได้ดูสิว่าอีกเนาะอ่านี่พี่น้อง
กล้องมันหลายตัวเนาะเออ
นี่เด้อมันจังไดก็ได้
ญาติญาติกันมาพี่น้อง
โอ้ก็ได้ซ้ำนี่ละเอา ใกล้ที่สุดแล้ว
ใครเห็นตัวไหนคอมเมนต์มาเด้อ
มันก็สีเงาๆเนี่ยจักหน่อยเนาะแต่ว่าแอดมินเห็นแล้วล่ะ
เห็นบ่
เอาบัดนี้ ฟังชัดๆจากปากป้าดวง
เออ
อ่ะ ฝันเห็นตัวใดครับ
เอาเห็นแล้วเห็นเราถือพร้อม
ถามเลยได้บัดให้เราถือม่วงไว้
บอกให้เราถือพร้อม อ่ามาที่นี่
จะเอาปากกากระดาษมาเขียนดีกว่าไป
เอา
ก็จะ
ไม่ค่อยเว้าเลย
เดี๋ยวเว้าเว้าเลยครับเดี๋ยวจะเขียนที่หลังค่อยสิโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
ฝันฝันเห็นตัวใดแค่นั้นละเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเขียนเอง
ผมฝันเนี่ย
อัน
เพิ่นมาบอกเลขหรือบอกครับหรือว่า ตีเอาความฝัน
โอ้ เอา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 เป็นว่าฝันฝันอ่ะมัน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 เว้าฝันให้ฟังบ่ได้เนาะ
เอาเป็นมาฝัน เอาฝันฟังบ่ได้
ครับ
แต่แต่หูว่าเป็นฝันแหละ
เป็นฝันเอา
ครับ
แปดสามห้า
หืมคือว่าจะบอกสองตัวสามตัวเลย
ฮะ
บอกตาม
บาทเนี่ย
ฝันแปดสามห้าแค่แค่นี้ล่ะ
<laughs> หลุดปากแล้วหลุดปากแล้ว เอาเดี๋ยวเด้อ
ผมแต่ว่าผมผมผมเห็นชัดสามห้าน่ะ
แล้วก็
สามหากเห็นคือกันแต่ว่า
แม่นตัวเดียวแค่นี้ล่ะ
แปดนี่บ่เห็นน้ำเพิ่น
แต่ว่าสามห้านี่ว่าสิเน้นล่าง
เด้
เอา
สามห้าเนี่ยล่าง
แม่น
เอาพี่น้อง
บ่ต้องเขียนตัวใหญ่ดอกเขียนเฝ้าๆเพราะว่าบ่มีหม่องห้องเขียน
อาจจะเป็นบุญเป็นวาสนานะครับพี่น้องจะได้โชคได้ลาภ
ครั้งแรกเด้อเนี่ยที่เฮามาถ่ายทำเนาะ
นะครับ กับลุงว่า ป้าดวง เป็นภูมิเจ้าที่ที่นี่
แปดสามห้า
ให้ถึงมาตลอด สามห้า
สองตัว สองตัวสามห้าติ
แม่น
เนี่ย คือไปเขียนตัวเงี้ยเนี่ยเขียนทำฝาบ้านเพียงรถอะ
ห่วย มันบ่มีแนวห้องเขียนไหมเดี๋ยว
นี่พื้นนี่ มันอยู่ในป่าเนาะเดี๋ยวในห้อง
เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
นี่แหละมันแล้วแต่ดวงด้วยจ้ะ
ตัวเดียว
อันนี้ให้เพิ่นมาตัดเอาไว้เขียนตัวเดียวเลย
คันดวงสมพงษ์กันก็สิได้นำกันอยู่
เนาะ
ฮะ
เขียนตัวเดียวนี่แหละให้เพิ่นมาตัดเอา
นวัดนวัดหนักนวัดไว้หนักสามหาล่างมาท่านได้ว่า
นักสามหาดิเอาเขียนสามหาก็ได้
ก็ ก็ติดบนติดแต่ว่าข่อยซื้อหวยข่อยนักเลง
แต่นักเล่น
ตรง แล้วบ่กลับบ่กลับนะซื้อก็
บ่กลับพร้อม
มกลับพร้อม
คือซื้อตรงๆแม่นแต่ว่าอันก็กลับไว้แล้วแต่บางเที่ยดวงมัน มันก็
ผมเห็นผมเห็นเห็นเด็กหนึ่งอยู่ข้างเทิงเนี่ย
ก็ยังว่าแล้วแต่ดวง
ก็ยังว่าคือกัน
ผมนึกว่าหนึ่งสามหาใช่ไหม
เออ
แต่เนี่ยเลขเลขมันอยู่นำกันสามตัวเลยเดะเนี่ย
แต่ว่าเพิ่นว่าแปด
เออ
เจ้ามา
อืม
อยู่คู่กันนั่นบ่
เนี่ยจะเบิ่งตัวนี้เจ้ามองเห็น
เอาพี่น้องที่ถ่าเบิ่งโดนเขียนก่อน
มันเป็น
เบิ่งออก เบิ่งออกแต่
เออ
สิชัดเจนตัวเดียว
บ่บ่ต้องดอกแค่จับเขียนใส่มือให้เจ้าเจ้ายังบ่ถือ
<laughs>
อีหลี อันคุยกันอยู่คุยกันได้สองคำ
เออ
คุณเลขขึ้นที่แขนฉันบอกเขาสามตัวตรงๆนะเขาไม่เอาอ่ะ
เออ อืม
ไม่ไปซื้ออะไรไม่รู้หมดตั้งหมดตั้งเท่าไหร่งวดนั้นน่ะ
บ่งวดที่มันออกสามสองนั่นนะ
ครับ
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่สามสองบ่มี
อืม
ได้สามสาม
มีแต่สามสาม
อืม
สามสามมาเต็มบัญญัติออกสามสองตรงๆคือออกขอมือ
โอ้มันเขียนยากพี่น้องเอ้ยเขียนได้ซ้ำนี้ละเอา
อืมคือออกขอมือเพิ่นน่ะ
อืม
เอาเขียนแต่วันที่ให้เพิ่นเนาะกระดาษก็
เพราะว่านี่นี่นี่ถ้าได้ได้นี่จะไม่บางทีมันไปซ้ำกับเลขดังเขาบางทีมันก็เป็นเลขที่เราฝันได้เนาะ
ป้าดวง ครับ ครับ
บางทีก็ไปตรงกับเลขแต่คือได้นี่คือจะได้อย่างนี้แหละจะไม่ไปเอาตอนท้ายๆใกล้หวยออกเพราะมันไม่แม่น
ให้แล้วให้เลย
ใช่ให้แล้วให้เลยแต่ก็ไม่เคยให้ใครนะ
อืม
ครับ
<laughs> เพราะเป็นคนที่แบบเล่นแค่พอเพียง
ตัวที่หนักแล้วว่าตัวนี้วงกลมให้เลยเอาซ้ำนี่ก็เข้าใจแล้วล่ะอ่ะไม่ต้องเขียนตัวใหญ่ดอก
เสียดายตังค์
สามตัว
ก็นี่ก็
เอาวันนี้ถือให้เนี่ย
กำลังว่ารอแกทำธุระเสร็จจะไปข้าง
อืม
อ่ะ
ในบ้านกันนะนี่จะไปซื้อ
อ่ะ
ครับ
อ่ะนี่นี่นี่ไอ้ลุงว่าเป็นผู้โชว์
ลอตเตอรี่
แปดสามห้าตัวเดียวเลยเนาะ
ตัวเดียว
แต่ในบกม่วงชัดเจนคือนี่ล่ะ
สามห้า
เบิ่งเอาสามหา
สามห้าชัดแท้ในบุกม่วง
ครับลุงทำไมลุงว่าเห็นได้ครับเห็นเห็นคือกันปะ
เห็นสามหาตัวเดียวครับ
เห็นสามห้าตัวเดียวคือกัน
ฮะ
แม่นเห็นสามหาตัวเดียวเลย
เห็น เห็นสามห้าตัวเดียว
แม่น
อ๋อส่วนป้าก็เห็นแปดสามห้าเนาะ
อ่า
แปดสามหา
แปดสามห้านี่มันเป็น
ครับ
อ่ะ
เลขฝันไง
เห็นนะ
มันตรงกับมะม่วง
เลขฝันเลขฝันเลขฝัน
อย่าลืมได้ว่า ถ้าเห็น
อ่า
ถ้าเห็นอีกจะบ่แม่นคือเห็นครั้งแรก
ครับอ่ะเงียบให้นิดนึงเงียบให้ผมนะครับ
อ่ะ อ่ะพอแล้วเอาไปกล้องทั้งพุ่นแน่บ่นี่กล้องกล้องทั้งนี้พอแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้อ่ะเราเราสิไปอั่นได้หญ้าทั้งพุ่นตัว
เออ แปดสามห้านะครับ
<laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณป้าดวงลุงอวบนะครับที่ให้แนวทาง
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น